เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องที่ติดตาม YouTube ช่อง3อาชีพเพื่อมนุษยชาตินะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาเยี่ยมคุณครูที่แบ่งเวลามาทำเกษตรนะครับ ตอนนี้เริ่มมาแล้ว1 ปี เรามาคุยกับครูต้องครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โห นี่เอาเวลาตอนไหนฮะมาทำเกษตรเนี่ย
ก็ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ
อ๋อ
ช่วงที่ว่างๆเสาร์อาทิตย์
ครับ
แล้วก็ตอนเย็นบางครั้งถ้ากลับไม่มืดมากก็มาดูแลบางส่วน
แต่เห็นว่าโรงเรียนก็ไกลมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียน
อีมาอีสายค่ะ
อีมาดีไซน์ก็อยู่ติ
อ่า
ดชายแดนหรือบนดอย
เป็นบนดอยค่ะ
อ๋อครับที่แก่นมะกรูด
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ แล้วเปลี่ยนไร่อ้อยมาเป็นเนี่ย โคกหนองนา2 ไร่มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับผม
เกิดจากที่ได้ไปอบรมกับอาจารย์ยักษ์ที่มาบเอื้องอะค่ะที่ชลบุรีอะค่ะ
อ๋อ
ก็ความคิดเปลี่ยนก็คือเหมือนเราไม่ได้สนใจเรื่องเนี้ยเรื่องโลกการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันเนาะ
ครับ
แต่พอเราไปฟังอบรมไปฟังอาจารย์พูดอะเหมือนกับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วก็อนาคตมันจะมันจะของก็อาจจะแพงมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็สิ่งแวดล้อมนี่แหละสำคัญที่มันถูกทำลายไป
อืมก็ไปอบรมกี่วันนะฮะ
ตอนนั้นหลักสูตร5 วันนะคะ
5 วัน
5 วัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็ฟังอาจารย์ยักษ์บรรยายเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อครับก็มีเพื่อนๆไปร่วมกันด้วย
มีค่ะมีค่ะไปโดยได้รับการสนับสนุนจากอบจค่ะ
อืม ครับ
กับมูลนิธิปิดทองหลังพระค่ะ
อ๋อ
ก็
และโดยส่วนตัวคุณครูก็สนใจอยู่แล้วปะ
ก็ค่ะ สนใจอยู่แล้วไหมตอนนั้นก็ไม่เท่าไหร่เนาะเพราะว่าจะสนใจกับเรื่องเด็กอะไรเงี้ยคือ
อ่าฮะ
ถ้าในสายการสอนก็คือได้ไปอบรมในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนมากกว่า
ครับ
แต่พอหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับโคกหนองนาเข้าไปที่โรงเรียนอ่ะก็จะได้มีโอกาสได้ไปอบรมถือก็ต้องขอบคุณเขาอะค่ะว่าให้โอกาสครูที่โรงเรียนได้ไปเปลี่ยนแปลงทัศนคติตัวเองเนาะ
อืม <laughs> ก็ถือว่าเปลี่ยนเยอะเนาะ
ก็ใช่ค่ะ
อืมแล้วคือกลับมานี่ตั้งใจจะมาทำเลย
จริงๆแล้วอบรมไม่ใช่แค่กับอาจารย์ยักษ์ที่เดียวแต่คือเหมือนไปครั้งแรกเลยพูดง่ายๆเราก็เหมือนถูกผอ.บังคับให้ไปแหละไม่มีใครไปช่วงปิดเทอมเอาจริงๆเลยในช่วงปี60นะคะ
อืม ครับ ครับ
ได้ไปที่ โป่งเกตอะสระบุรีอะตอนนั้นคือเราก็ไปแต่ว่า ไปแค่2วันคือการเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้ต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญเท่าไหร่ <laughs> แต่พอได้ไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงคือได้ไปฟังอาจารย์เขาได้พูดเต็มๆได้เห็น
อืม
บรรยากาศได้เห็นที่ที่เขา เป็นศูนย์การเรียนรู้อะค่ะ
ครับ
มันก็ดีค่ะตรงนั้นนะ
อืม ทีนี้พอกลับมาแล้วมาเริ่มต้นยังไงฮะ
เริ่มต้นยังไง คือจริงๆแล้วใจก็คือ อาจารย์เขาก็มาพูดคำนึงว่าถ้าไม่ทำอะ แล้วตัวเองก็ไม่รู้แล้วเราจะไปบอกคนอื่นอะมันยากที่สุดเลยการที่ไปบอกอะ
อืม ครับ
สู้เราทำให้เขาเห็นแล้วเราไม่ต้องบอกโดยการทำอะ
ครับ
มันได้ผลมากกว่า
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งใจเราก็อยากจะรู้ว่ามันจะจริงหรือมันจะจริงหรือ
อืม
บางทีที่เราผ่านมาก็คือ ถ้า ก็เป็นคนอีกเป็นนิสัยของส่วนตัวก็คือถ้า ก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆเหมือนกันก็เลยอยากจะลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
แต่ใจแรกเลยก็คือที่อยากมาลองทำเนี่ยคืออยากจะเอาความรู้อะที่เราได้ทดลองทำเองเนี่ยกลับไปสอนเด็กที่โรงเรียน
ครับ
ว่าเอ๊ะมันจะจริงไหมแล้วถ้าเราทำเองอะเราก็ได้ไปบอกเด็กได้ไงมันน่าเชื่อถือมากกว่า ก็
ต้องลงมือทำด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ต้องลงมือทำ
แล้วมาคุยกับคุณแม่กับคนที่บ้านกันก่อนไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ยากไหม
ก็มีแม่ คุยตอนแรกเขาก็ไม่มั่นใจในตัวเราหรอกเพราะว่า
อืม
เขาก็จะพูดคำนึงมาว่าของบางอย่างเราทำแล้วอ่ะมันเหลือเราจะไปขายให้ใครล่ะอะไรอย่างเงี้ยแนวเนี้ยเขาก็จะพูดเหมือน แต่พอดีเขาก็ติดตามรายการอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยเขาก็พอเข้าใจแต่
ครับ
จุดที่เขาไม่ค่อยอยากให้เราทำเท่าไหร่ก็คือ กลัวทำไปแล้วตัวเราก็ไม่มีเวลา
อ๋อ
แล้วก็ทำไปแล้วจะไปขายให้ใครเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะคิดอย่างนี้อย่างเดียวถ้าเป็นในลักษณะผู้ใหญ่
อ่า
คนแบบมีอายุอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เขาแต่เราก็ยืนยันไปด้วยความคิดของเราว่า เราไม่ทำแล้วจะไปสอนเด็กได้ไง
อืม
ก็ขอทำ
ครับ
คือกลับมาวันนั้นปุ๊บเนี่ยที่ตรงเนี้ยมันเป็นอ้อย
ครับ
เมื่อปีกว่าๆเนี่ยเป็นอ้อยเหมือนกับข้างๆนี่แหละ
อ่าฮะ
แต่เราก็บอกไถเลยนะขอไถทิ้งเลยนะ
<laughs>
<laughs> เอาไงก็เอาก็ไถเองนี่แหละ
ถ่ายทิ้งเลยอะนะ
ไถทิ้งเลยไถทิ้งเลย
โอ้โห
<laughs> เพื่อที่จะ ก็
มาขุด
ขุด <laughs>
แล้วก็
เขาก็ยอมก็ญาติกันนี่แหละลงมือทำก็ทำแต่ก็คือด้วยความไม่เต็มใจนั่นแหละเพราะเขาก็กลัวว่าเรามันจะได้หรือมันจะได้เรื่องหรือที่เราก็เป็นอย่างเงี้ยเสียเวลาหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วเราจะกินอะไรเยอะแยะขนาดนั้นประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าก็ พอทำเข้าจริงๆอ่ะ ญาติพี่น้องของแม่ก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันแหละ
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็กลัวเขาก็มีความคิดเดียวกันว่าทำไปแล้วอ่อยดีกว่ามั่งเหมือนเราเสียเวลา
ครับ
แต่ใจเราก็คือเราก็คิดว่าของที่เราปลูกเองทำเองอะ
อืม
อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเราไม่ได้ฉีดยา
ครับ ทีนี้ไถอ้อยทิ้งเสร็จก็จ้างแมคโครมาขุด
ใช่ใช่
ป่ะ อ๋อ
จริงๆก็เขาบอกว่ารออันนี้ก็ได้รอของกรมพัฒนาที่ดินแต่เราก็ใจร้อนเราอยากเห็นผลไวแล้วก็เอาตัวเองนี่แหละ
ครับขุดเอง
ขุดเองเลย
ก็ลงทุนขุดไปหมดเงินไปเยอะไหมฮะ
16,000กว่า16,000
16,000
เนี่ยในรูปแบบนี้ก็ได้อาจารย์บุญล้อมมาช่วยออกแบบแปลงให้นะคะ
อ่า อ๋อ
แต่
ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวครูต้องพาไปดูด้วยเลย
ค่ะ
ทีนี้พอขุดมาแล้วมันก็จะเกิดรูปเป็นของไส้ไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะของไส้ไก่ค่ะ
แล้วก็มีที่เป็นวงกลมก็มี
มีค่ะ
แล้วทีนี้ปัญหาของแปลงมันมีอะไรไหม
ปัญหาตอนขุด ขุดไปแล้วคือดินมันไม่ใช่ดินเหนียวหรือว่าดินร่วนทั่วไปมันเป็นดินทรายที่ผสมกับ
ครับ
กรวดด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนกรวดดินดานนะคะ
อ๋อ มันมีปัญหาคือไม่เก็บน้ำเหรอ
ใช่มันไม่เก็บน้ำค่ะแล้วก็โชคดีที่ว่าพอขุดปุ๊บเนี่ยเราก็ปรึกษา ทางอบจ
ครับ
พี่แอน
ครับ
เขาชื่ออะไรเขาเป็นเจ้าหน้าที่อบจเขาก็บอกครูต้องถ้าปลูกเสร็จแล้วนะครูต้องเอาฟางคลุมไว้เลยอย่างน้อยจะช่วยเวลาฝนตกลงมาน้ำมันไม่โดนดินแล้วไม่รีบไอ้มันจะไม่พังเร็ว
ครับ
ก็เอาฟางคลุมแล้วก็หลังจากนั้นรีบเอาหญ้าแฝกลงเลย
อ๋อ
ก็เลยได้หญ้าแฝกอันนี้อันหญ้าแฝกนี้ก็ซื้อเองอีก
อ๋อ
สั่งซื้อทางเน็ตนะคะเพราะว่าเอ๊ยยังไงดีไม่รู้ติดต่อใคร
ครับ
แต่จริงๆเขาก็บอกว่าถ้าขอที่กรมพัฒนาที่ดินได้ก็ได้แต่ เราก็อยากเห็นผลไวๆว่าเราก็ไม่อยากให้ดินพังไวแล้วก็เลยอ่ะ
อืม
จัดการเองเลยแล้วก็บางส่วนก็ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาที่ดินเหมือนกันแฝกในเรื่องของแฝก
อ๋อ ก็ลงแฝก
ใช่ค่ะแฝกก็ช่วยได้เยอะค่ะ
ลงแฝก ครับ อันนี้ก็ปีกว่าๆเราจะเห็นว่าแฝกมันก็กอใหญ่เนาะ
ใหญ่ค่ะ
ตอนนี้ก็ขยายแฝกด้วย
อ๋อ
ป่ะหรือแบ่งปันพี่น้อง
ถ้าใครจะขุดก็เได้เลยนะคะตอนเนี้ย
แบ่งปันไปได้
แบ่งได้ก็ให้ใครไปมั่งนะตอนนั้น ครูฝนก็ได้ไปบ้างค่ะ
อืม ครับหญ้าแฝกนี่คือเต็ม
ใช่ค่ะ
ทุกคันคลองเลย
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีได้เสริมตะไคร้บ้างก็มีค่ะตรงโซนโน้น
ครับ อืม แล้วมันไม่เก็บน้ำอย่างนี้ทำไงฮะถ้ามันปัญหาเรื่องนี้
ก็จะ ปัญหาไม่เก็บน้ำอันนี้เราก็ทีแรกใจเราคิดว่ามันน่าจะเก็บแต่พอมันไม่เก็บเราก็โชคดีที่เรามีสระเราก็ปั๊มน้ำมาลดค่ะแต่ว่า
อ๋อ ครับ
มันไม่เหมือนช่วงหน้าฝนอยู่ดีนะคะแต่เราก็มีความคิดเราบางทีเราทำเราได้เห็นว่า เราจะแก้ไขยังไงดี
ครับ
เราเห็นว่ามันต้นไม้แบบไหนที่มันน่าจะเหมาะกับที่ของเราแล้วล่ะ <laughs> ก็คือใจนี่ก็
อ๋อ
ที่เราได้ไปอบรมก็คือไม้5ระดับใช่ไหมคะ
ครับ
ก็สูงกลางเตี้ยเลียดินกินหัวเนาะ ก็เอาเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงก็คือไม้สูงอ่ะ มันทน
อืม
ในปีถัดไปก็กะว่าสงสัยเราต้องปลูกไม้สูงเยอะๆอย่างน้อยรากของต้นไม้สูงมันจะช่วยอุ้มน้ำไว้แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับดินเรามากขึ้น
อืม
ส่วนในเรื่องเราคงไม่คิดถึงเรื่องขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็คือเอาที่เรา มี ผลผลิตให้เราได้กินไม่ต้องไปซื้ออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็เกิดแล้ว
ก็ถือว่าได้ระดับหนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะในเรื่องที่จะต้องไปซื้อผักอะอย่างน้อยก็อุ่นใจ <laughs> อุ่นใจกับ
อ่ะเดี๋ยวเรา <laughs>
ความปลอดภัย
อ่าจากเมื่อก่อนที่เป็นไร่อ้อยอย่างเดียวเราก็ต้องไปซื้อทุกอย่าง
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืม ตอนนี้ก็มีทุกอย่าง
ไม่ทุกอย่าง <laughs> ไม่ทุกอย่าง แต่ก็ผักก็พอมีกินแต่ยังขาดเรื่องปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ยังพวกเนื้อสัตว์เรื่องยังไม่ครบวงจรแบบว่า
ครับ
ถ้าเรื่องเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเรา ถ้าน้ำมันขังหรือว่ามันมีน้ำพอก็
อืม
อาจจะเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาได้อยู่
ใช่ค่ะใจ
แต่มันก็อยู่ปัจจัยว่าครูก็
ด้วยเวลา
เวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ต้องไปโรงเรียนไง
ใช่ค่ะ
อ๋อไปเดินไปเดินดูกันหน่อยฮะ
อ่าได้ค่ะ
แต่สิ่งแน่ๆก็คือเราได้ของกินบ้างแล้วล่ะลดการซื้อกิน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็หญ้าแฝกเนี่ยเห็นไหมฮะโอ้โหบำรุงดินอย่างดีเลยนะครับผมเนี่ย ปีกว่าๆหญ้าแฝกแน่นเต็มไปทุกคันคลอง อืม แต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้เนาะว่าพื้นที่ของเราเองเนี่ยก็อาจจะขุดแล้วไม่เก็บน้ำ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ยังโชคดีมีสระท้าย
ใช่ค่ะ เราว่าเราได้เรียนรู้ถึงว่ามันมีระบบนิเวศเกิดขึ้นนะคะ
เป็นยังไง
คือ มันมีแมลงมาก็จริงแต่ว่า มันก็มีนกมา <laughs> เยอะ
อืม
เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรกับที่จะต้องมาใช้สารเคมี
ครับ
ถ้าเราคิดแค่ว่าเราก็ทำแค่เราพอกินอ่ะ
ครับทำแค่กินพอ
ใช่เขาก็ทำแค่เราครอบครัวเหลือแล้วก็ญาติพี่น้อง
ครับ
เพราะด้วยเวลาของเราอะค่ะเราจะ
อืม
ถ้าเราทำเกินกับกำลังเรามันก็จะกลายเป็นความเครียดเนาะ
ใช่
<laughs> มีความคิดอย่างนั้น
อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูข้างหลังนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ก็คือค่อยๆทำไปนะฮะตามเวลา
ใช่ค่ะ
คือเครียดจากโรงเรียนก็ลงแปลงเนาะ อย่างน้อยก็เย็นๆก็ได้เดินดูแปลงแต่ข้างนอกนะฮะเห็นไหมครับไร่อ้อย ไร่อ้อยคอยรักเนี่ย ตลอดเลย
มันก็แห้งเนาะ
แห้ง
แห้งอยู่ช่วงนี้หน้าแล้งค่ะ
เริ่มแล้งแล้ว แต่ก็ สะท้ายนะครับไม่เคยแห้งเลยปะ
ไม่เคยแห้งนะคะไม่แห้ง
ก็เลยได้ดึงน้ำมาลดต้นไม้บ้าง
ใช่ ใช่
ที่พูดถึงไม้ระดับสูงก็คือเริ่มปลูกป่าใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าต้นพยุงอันนี้ประดู่ป่าปะ
มาดูค่ะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ได้จาก ที่เขาแจกพันธุ์กล้าไม้อะ
ครับ เนี่ยก็มียางนานะครับยังพอ ให้เห็นอยู่โตบ้างอยู่
อันนี้เอาผักตบชวาที่ปลูกที่มันจะแพร่พันธุ์ไว้ในมันจะแน่นมากเลยที่สา
ครับ ครับ
ก็เลย เอามันขึ้นมาแล้วก็มาห่ม มันก็ช่วยได้ <laughs> แทนฟาง
ก็ดูแล้วกันนะว่าใบยางนามันยังเขียวชอุ่มดีอยู่นะ <coughs> ยังสวยอยู่ครับ แต่ที่แน่ๆก็คือหญ้าแฝกเนี่ยมันกันพังทลายหน้าดินด้วย
ใช่ค่ะ น่ะค่ะข้างล่างมันจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะกรวดค่ะ
ครับ อ๋อ
มันจะมีชั้นดินอยู่ไม่น่าจะเกินครึ่งเมตรได้มั้ง
ครับ
พอลึกลงไปก็จะเป็นกรวด
อ๋อนี่คือสภาพดิน
ใช่ค่ะ
ของพื้นที่เรา นี้แต่ละพื้นที่ก็คงต้องมีโจทย์เรื่องดิน
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันไป นี่คือถ้าเราหล่อน้ำคือหน้าฝนเนี่ยมันมีน้ำอยู่ไหม
หน้าฝนถ้าฝนตกมันอยู่ได้ประมาณ3 วันค่ะเพราะว่าน้ำมันก็จะไปข้างล่างหมด
ครับ
แล้วก็มันแต่มันก็ยังดีที่เป็นคลองนะคะเพราะมันจะช่วยกระจายน้ำทำให้น้ำมันยังอยู่ในแปลงได้นานกว่าที่มันจะ
อ๋อ
ถ้าเราไม่ขุดนี่มีความรู้สึกว่าน้ำมันไปไวหมดเลย
ครับ
ก็คลองน่ะดีค่ะ
อืม
มีคลองอะดีช่วยกระจายน้ำค่ะ
ครับ ก็ค่อยๆทำไปนะฮะ ค่อยทำไปอย่างน้อยก็มีกล้วยมีผักมี อะไรกินอยู่แล้ว นี่ต้นพยุง1 ปีใช่ไหมครับ
ปีครึ่งค่ะปีครึ่ง
ปีครึ่ง คนญาติพี่น้องที่เขายังเคยว่าอยู่ตอนนี้ยังว่าอยู่ไหม
ไม่เลย
เป็นไง
ไม่เลยไม่ว่าค่ะ
<laughs>
เขาก็ มีอะไรก็ให้เขานั่นแหละค่ะมีอย่างเนี่ยมะละกอก็จะเยอะหน่อยช่วงเนี้ย
อืม
แบ่งกันไปได้กินทุกคนที่เป็นพี่น้องกัน
เมื่อก่อนเขาว่าไงนะ
เขาบอกว่าจะไปทำทำไมเสียเวลา
<laughs>
<laughs> เสียเวลา
เป็นครูก็ดีแล้ว
ใช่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 คำนี้เป็นครูก็ดีแล้วมันเหนื่อยเปล่าๆเราไม่เหนื่อยนะเรามาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่ามันผ่อนคลาย
อ่า เนาะ
เราชอบอากาศที่เนี่ยมันเริ่มเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราก็อย่างน้อยเราก็เย็นกว่านะข้างๆอ่ะ <laughs> แล้วก็เรามีความคิดว่าถ้ายิ่งต้นไม้เยอะปีหน้าเรากะว่าเนี่ยแปลงเนี้ยคือเราก็ขอแม่ไว้แล้วค่ะตรงเนี้ยเนี่ยที่เป็นอ้อยข้างๆเนี่ยค่ะ
ใช่ ครับ อืม
ก็อีกประมาณ4 ไร่
ครับ
รอบไปถึงตรงโน้นอ่ะขอเขาว่า ขอปลูกต้นไม้เพิ่มว่างี้
อืม
เพราะว่าอยากอย่างน้อยอะให้มันต้นไม้เยอะๆยังไงเราก็เย็นอะ
ครับ แล้วเขาจะอนุมัติไหมเนี่ย
เขาเคยพูดว่าเขาอนุมัติแต่ว่ายังไม่ยืนยัน
<laughs>
ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ
ต้องรอรุ่นกันต่อไป
ยิ่งฝนแต่ว่าถ้าฝนแรงอย่างเงี้ยแล้วอ้อยไม่ได้ราคาคิดว่า
อ๋อ
เขาน่าจะเปลี่ยน
ครับ ก็อาจจะไม่ต้องขุดคลองก็ได้ฮะอาจจะปลูกป่าเลย
แต่ คิดเหมือนกันใช่ใช่คิดเหมือนกันแฟนก็พูดอย่างนี้เหมือนกันว่าถ้าดินอย่างบ้านเราอย่างเงี้ยถ้าเราไปขุดอะปลูกไปเลยดีกว่าปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไปเลยแล้วก็คราวนี้ถ้ามันโตไม่ต้องกังวลเราเอากิ่งมันอะไรมาทำฐานได้
ปลูกเป็นป่าไปเลย ใช่ใช่ ปลูกเป็นป่าคืนไปเลยก็ได้แต่ปลูกหน้าฝนนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ปลูกให้ตรงช่วงหน้าฝน
ใช่ใช่กำลังคิดอย่างนี้เหมือนกัน
เดินมาดูต้นยางนาต้นโตๆทางนี้ก็มี แต่นี่ก็ ดินที่ว่าไม่ค่อยดีนะครับมันก็ยังพอได้อยู่ อันนี้รดน้ำมันบ้างอยู่เนาะ
ลดค่ะประมาณอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
อาทิตย์ละครั้ง
แต่อาศัยการห่มดินตามศาสตร์พระราชา
ใช่ค่ะ
ก็คงในตำบลนี้มีอยู่เจ้าเดียวมั้งเนี่ย
ตำบลนี้ก็จะมีครูฝนอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนร่วมงาน
ที่ทำเนี่ย อ๋อ ครับ
แล้ว เห็นครูฝนว่ามีทางหมู่5ตำบลคลองเคียนก็มีอีก
อืม
รายหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ครับ
แต่ยังไม่เคยไปดูของเขาเหมือนกันยังไม่มีเวลาเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูไอ้สระน้ำข้างท้ายนะฮะ
ค่ะ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยก็ทำข้าวไร่แต่คราวนี้น้ำมันค่อนข้างน้อยแล้วอากาศข้าวไร่กับถ้าคิดจะทำข้าวไร่กับอากาศที่นี่ไม่ได้เลยค่ะ
ครับ อ๋อ
เพราะว่าที่บ้านแฟนน่ะได้แฟนอยู่มีแฟนอยู่ที่ข้างบนบนแก่นมะกรูดเนาะ
ครับ
เอาพันธุ์ของเขามาเนี่ยปลูกในแปลงเนี้ย แรกๆมันก็ดีแต่พออากาศเปลี่ยนปุ๊บ มันก็ลดลง
อืม ครับ
ตรงนี้ก็เลยปีนี้ไม่ได้ปลูกข้าวอะไรตรงนี้เลยค่ะเลยเป็นผัก
อืม
แม่เขาเลยปลูกผักปลูกอะไรก็ได้กินอยู่
แสดงว่าบนดอยแก่นมะกรูดเนี่ยอากาศจะเย็นกว่านี้
ใช่ใช่ค่ะดินก็ดีกว่า
ครับ เดี๋ยวต้องไปลุยแก่นมะกรูดสักวันหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีคนทำแบบนี้เยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะเยอะค่ะ เพราะว่าเวลาอบจเข้าไป ลงพื้นที่เนี่ยเขาจะ จริงๆโคกหนองนาเนี่ยเนาะเขามันเป็นการออกแบบพื้นที่ ที่เหมาะกับที่ลาดชัน
ครับ
ชะลอน้ำไปจัดการน้ำแล้วบนเขาเนี่ยเขาเป็นที่ลาดชันน่ะการจัดการน้ำของเขาก็คือถ้าเกิดไม่มีคลองไม่มี หลุมขนมครกหรือไม่
ครับ
มีการขุดสระอะไรเงี้ยน้ำก็ไหลมาเต็มๆ
อ๋อ
คือชะล้างหน้าดินหมดเลย ช่วงแรกๆก็คือบนโน้นอะจะได้รับการเขาเรียกสนับสนุนแล้วก็มีการลงพื้นที่ของอบจมากกว่าข้างล่างค่ะ
อืม
เราก็ได้ไปทำงานที่ข้างบนก็เลยได้ร่วมมือกับเครือข่ายตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็เลยได้เห็นตรงนั้นค่ะ
ก็จะมีหลายแปลง
ใช่ค่ะก็เลยมี อันนี้ตะเคียนค่ะตะเคียนทอง
อ่าฮะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ทนแล้ง
อ๋อ
<laughs> ทนดีจังเลย
มันก็ต้องมีการเริ่มต้นนะฮะ ถ้าไม่เริ่มต้นมันก็คงเป็นพืชเชิงเดี่ยวไปตลอด
ใช่ค่ะ
ชั่วลูกชั่วหลาน อันนี้ลูกหลานก็มาสืบทอด
แต่
มรดกอ้อย100ไร่
อ๋อ
มัน100ไร่ว่าไปนะ
<laughs> ตอนนี้คือเนาะใจก็คือถ้ามีต้นไม้ใหญ่เนี่ย หลังจากที่เราทำมาปีครึ่งเราคิดว่าต้นไม้ใหญ่น่าจะช่วยเราเรื่องการเก็บน้ำด้วย
ครับ
ก็เลยปีหน้า ก็จะลงต้นไม้ใหญ่เพิ่มในช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะ
ก็จะมีต้น
ใช่
พวกไม้ป่าเป็นหลักนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
มาดูต้นมะฮอกกานี
อ๋อมะฮอกกานีก็ทนดีค่ะ
ครับ
ไม้ใหญ่ทนดีค่ะ
แต่เนื่องจากว่ามีแฝกเยอะนะครับเขาก็ตัดหญ้าแฝกมาคลุมไว้
ใช่ค่ะ
อันนี้มะฮอกกานีนะครับผม เวลารดน้ำเราทำไงฮะเนี่ย
บัวค่ะ
ใช้ระบบหิ้วกับระบบหาบ
ใช่แล้ว
<laughs>
จริงๆเขาบอกว่าอ้าวทำไมไม่เอาน้ำหยดไปเลยจริงๆเราก็ ไม่อยากขนาดนั้นเราก็ ถ้าน้ำหยดเนี่ยอาจารย์ยักษ์เขาบอกว่า มัน รากของมันเนาะ
ครับ
มันก็จะมาอยู่แค่ต่ำๆเนาะ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะตื้น
ตื้น
แต่จริงๆรดด้วยบัวก็ตื้นเหมือนกัน <laughs> แต่คือยังไงเอาเราคิดว่าเราได้ออกกำลังมากกว่า
เนาะ
ออกกำลังกายไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้ค่ะ
อย่างน้อยก็อาทิตย์สักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่หญ้าแฝกนี่เยอะมากเลยนะครับเนี่ยมาขอขยายพันธุ์ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เนาะเพื่อนที่อยู่ในโซนนี้นะฮะ อำเภอบ้านไร่
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ตำบลอะไรนะ
บ้านใหม่ของเคียนค่ะ
อ๋อ ครับ
เนี่ยหญ้าแฝก มันจะมี2,000ค่ะที่เนี่ยพันแฝกลุ่มกับแฝกดอน
อ๋อ
แฝกดอนนี่ก็คือถ้าที่ดอนเนี่ยก็จะเหมาะ
งาม
งาม
และของเรามันเป็นที่ลุ่มหรือที่ดอนเนี่ย
มันเป็นที่ดอนนะคะเนี่ย
แต่มันก็ปลูกได้ทั้ง2,000
คือ ได้ค่ะได้2,000มันก็ไม่ตายนะคะเนี่ย
ครับ ครับ นี่ก็ ค่อยๆทำไปนะฮะอย่างน้อยก็เนี่ยมีมะละกอกินมีกล้วยกิน นะครับ อาชีพคุณครูเขาบอกว่าดีอยู่แล้วแต่ก็ มาทำตามศาสตร์พระราชาด้วย อ๋อ
อ๋อลืม
นี่ก็แบ่งให้นกกินบ้างนะครับ
ให้กินค่ะ
มันก็ถือว่ายังดีกว่าเป็นที่เป็นอ้อยอย่างเดียวอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะทุกวันนี้อ้อยมันเต็มประเทศแล้วอะ
แล้วแนวโน้มมันก็ คือ ด้วยระบบ ทุนนิยมเนาะ
ครับ
เราถ้าใครทำนี่ก็คือเหมือน เราต้องอยู่ต้องทำตามเขาอะคือกำหนดราคาเองก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะทำตามสภาพเศรษฐกิจในรูปแบบนั้นนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
และยิ่งทำก็หลายหลายคนเนี่ยตอนเนี้ยถ้าใครทำเนี่ยคือคงไม่มีสักคนมั้งที่ไม่เป็นหนี้อะค่ะ
อืม ใช่ ตอนนี้ก็ลดค่าใช้จ่ายของตัวเองไปในเรื่องของผักเนาะอาหารการกิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รู้ว่าที่มาของอาหารเราคือเราปลูกเอง
ใช่ใช่ ก็สบายใจ
ครับ
เวลาที่ได้กินของที่บ้านแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแต่รู้สึกจริงๆเลยนะว่าที่บ้านเรารสชาติดีกว่าที่ตลาด <laughs> แต่ก็ไม่ได้ปลูกทุกอย่างนะคะก็เอาคือทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็คือด้วยเวลาด้วยค่ะ
ธรรมชาติ
ใจที่แรกเรากะว่าโอ้ยเดี๋ยวเราจะทำให้เต็มที่เลยแต่พอเรามาทำเข้าจริงๆอ่ะเราไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบหน้าเดียว
เนาะ อ่า
เราก็เลยเอาตาม
เพราะจันทร์ถึงศุกร์ต้องเป็นครู มีโอกาสเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะที่จะเป็นเกษตรกร แต่ระหว่างครูกับเกษตรกรมัน คือความเชื่อของคนไทยอ่ะผมไม่รู้ว่ามันหมดไปอย่างที่ว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยนะ จากคุณครูเป็นไงบ้าง
ถ้าตามความเชื่อของคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เราสัก50 ปีที่แล้วหรือ30 ปีที่แล้ว คิดว่ายังเป็นอย่างนั้นอยู่
เป็นยังไง อ๋อ
แต่ เราก็ไม่โทษเขาถ้าเขาจะคิดอย่างนั้นเพราะว่า ด้วยตอนเนี้ยในตัวเราเองอะเราก็เคยคิดอย่างนั้นแต่พอเราได้รู้ข่าวสารได้ไปอบรมได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันแล้วว่า เกษตรกรนี่แหละแล้วก็ทำให้ถูกวิธีเหมือนอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่9ได้
อืม ครับ
ได้อะไร
ได้ตรัสสอน
ได้ได้ ได้เมตตาเราเนาะ
อือฮึ
ว่า เนี่ย ทำให้เรา มันเป็นวิธีที่ยั่งยืนนะมันไม่ใช่แค่เรื่องกินอย่างเดียวเรื่องวิถีชีวิตความ
อืม ครับ
เป็นอยู่ความผูกพันความสัมพันธ์ของกับเพื่อนบ้านกับ
ครับ
คนในสังคมอะ เรื่องของจิตใจน่าจะ อ่อนโยน ไม่กระด้างเหมือนกับ วิถีชีวิตของสังคม
สังคมเมือง
ที่ที่ถ้าใช่สังคมเมือง
ครับ
อย่างน้อยการแบ่งปันมันทำให้คนมีความเอื้ออารีเนาะ
ครับ
ช่วยเหลือกัน ก็เริ่มจากอาชีพนี้แหละ
งั้นก็คือว่าไม่ วิถีไม่ว่าจะเป็นอาชีพครูหรืออาชีพใดก็ตามเนาะการทำอาหารกินเองน่าจะเป็น อาชีพเคียงข้างกันไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ
อืม
มันยั่งยืน
หรือถ้าไม่ได้ทำก็ให้รู้แหล่งที่มา
ใช่
เขาน่าจะมีได้รู้นะเขา วิถีชีวิตของคนที่ไม่มีโอกาสได้ทำอ่ะ น่าจะได้ โดยเขาไม่มีเวลาก็จริงแต่ว่าเขาน่าจะได้รับของที่มันดีมีประโยชน์
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะ คือใครก็ตามที่ไม่ได้ทำแค่ กินในครอบครัวอย่างเดียวอ่ะ ให้เขาได้ขายให้กับบุคคลเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้
ครับ
มีกำลังในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปเนาะ
ใช่
ถ้าคิดอย่างนั้นมากกว่า
ครับ
ก็ทั้งหมดแล้วก็คือคิดว่าเกษตรกร อาชีพเนี้ยสำคัญสำคัญมากเลยค่ะ
อืม
สำคัญแต่ว่าทำยังไงอะตอนเนี้ยให้เขาได้ ทำแบบนี้กันเยอะๆอะ <laughs> เนาะ
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าใช่ใช่
ก็ต้องช่วยกันนี่แหละช่วยกันทำของครูต้องก็ทำแปลงตัวอย่างของผมก็เผยแพร่สื่อไง
อ๋อ
ทำกันคนละหน้าที่
ใช่ค่ะ
ก็จะเห็นว่าคนที่เดินตามในหลวงเนี่ยอยู่ได้มีความสุข มีอาหารที่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวผมก็เลยตระเวนเยี่ยมพี่น้องเยอะมากเลยที่ทำตอนเนี้ยเยอะมาก
อ๋อ
ที่ทำตามแบบเนี้ย
อ๋อ
ครับ อาจจะช่วงสุดท้ายครูต้องมีอะไรฝากพี่น้องไหม หรือข้าราชการที่ เนี่ยสนใจแนวทางนี้แล้วก็กำลังจะเริ่มต้นนะครับ
อืม ถ้าเป็น ในลักษณะของถ้าเป็นข้าราชการ ก็คือหน้าที่ก็ไม่ได้มีแค่ ถ้าจะมาทำเรื่องเกษตรนะคะ
ครับ
ก็ให้แบ่งตามเวลาที่ตัวเองมีกำลังทำไหว
ครับ
แล้วเราจะได้สบายใจ
อืม
แต่ถ้าใครที่เป็นเกษตรกรเต็มตัวหรือว่าทำเกษตรเชิงเดี่ยวอยู่ อยากให้แบ่งพื้นที่ของตัวเอง
ครับ
หรือแล้วก็ มาทำในลักษณะที่ให้เป็นพึ่งพาตัวเองแบบนี้ค่ะแล้วก็ถ้าพื้นที่เหลือ ก็เป็นในลักษณะปลูกป่าเพิ่มก็ได้
ครับ
นะคะ
ช่วยๆกัน
คือใช่ค่ะถ้าทุกคนได้มีโอกาสได้ทำอ่ะ อย่างน้อยตัวเองได้รับประทาน ได้กินของที่ปลอดภัยแล้วของที่ปลอดภัยมันก็จะไป เราวิถีชีวิตเราก็ดีอะ
ครับ
อย่างน้อยเราก็จะมีกำลังในการทำอะไรที่เรา อยากจะทำต่อไป
อืม
ก็ประมาณเนี้ย
ครับ อ้าวก็ได้มาให้กำลังใจครูต้องเนาะเป็นตัวอย่างต่อไปให้กับลูกศิษย์และก็สังคมด้วย
อ๋อ อ๋อ
และเพื่อนๆด้วย โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย